สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสำหรับเรื่องราวแรกในวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้พิจารณาแนวทางการบริหารจัดการเครื่องจักรกลของหน่วยงานในสังกัดนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพมีความพร้อมเพียงพอสามารถตอบสนองต่อการดำเนินงานตามภารกิจการให้บริการและการบริหารจัดการสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรได้ครับเพื่อให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนะครับได้รับการสนับสนุนการทำการเกษตรและการช่วยเหลือกรณีที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรได้อย่างทั่วถึงครับ
สำหรับแนวทางการบริหารจัดการเครื่องจักรกลประกอบด้วย 1. กลไกการบริหารจัดการแบ่งเป็นให้ส่วนกลางกำหนดกรอบแนวทางการบริหารจัดการเครื่องจักรกลให้กับหน่วยงานใช้เป็นกรอบแนวทางร่วมกันโดยผลักดันการจัดทำฐานข้อมูลเครื่องจักรกลของหน่วยงานการขึ้นทะเบียนเครื่องจักรกลให้มีปริมาณและคุณภาพเครื่องจักรกลที่เพียงพอและมีความพร้อมในการปฏิบัติงานและส่วนภูมิภาคให้คณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดและคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นกลไกหลักในระดับพื้นที่จังหวัดบูรณาการสนับสนุนการทำงาน 2. การบริหารจัดการข้อมูลเครื่องจักรกลของหน่วยงานโดยเร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามมติที่ประชุมและผลการหารือของคณะกรรมการคณะทำงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิคณะกรรมการบริหารนโยบายอำนวยความสะดวกด้านการเกษตรประเด็นบริการทางการเกษตรที่ใช่เลือกใช้ให้เหมาะสมและคณะทำงานส่งเสริมเกษตรและสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรโดยจัดทำข้อมูลเครื่องจักรกลการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและแอปพลิเคชันการปรับปรุงทะเบียนข้อมูลเครื่องจักรกลค่ะ
ครับในส่วนที่3นะครับคือการสนับสนุนให้บริการเครื่องจักรกลของหน่วยงานทั้งในด้านการจัดการทรัพยากรการผลิตการแปรรูปและการตลาดครับตามที่มีการร้องขอจากเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรผ่านช่องทางต่างๆนะครับจัดทำและปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการเครื่องจักรกลของหน่วยงานเพื่อพัฒนาเครื่องจักรกลให้มีประสิทธิภาพมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ 4 การติดตามและการประเมินผลครับและ 5 การทบทวนปริมาณและคุณภาพเครื่องจักรกลการจัดหาเพิ่มเติมตามความจำเป็นและความเหมาะสมครับ
ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีคำสั่งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2517 ที่ผ่านมาเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการเครื่องจักรกลภายในหน่วยงานเพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อกำหนดกรอบแนวทางการบริหารจัดการและกำกับติดตามการขึ้นทะเบียนเครื่องจักรกลเพื่อรวบรวมบริหารจัดการเครื่องจักรกลให้ดำเนินการขับเคลื่อนตามกรอบแนวทางที่กำหนดไว้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ
ครับและสำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงานของศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรเพื่อเตรียมความพร้อมและเร่งดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรตามที่กรมอุตุนิยมได้คาดการณ์ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไปจนถึงเดือนกันยายนปริมาณฝนรวมในประเทศไทย จะใกล้เคียงค่าปกติ ยกเว้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับซึ่งจะมีปริมาณฝนรวมน้อยกว่าปกติครับขณะที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติอยู่ประมาณ 10% ครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีการวางแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดไว้ 2 แนวทางดังนี้ 1. ให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดดำเนินการดังนี้ 1. ติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ประเมินความเสี่ยงและแจ้งเตือนภัยสนับสนุนทรัพยากรต่างๆทั้งกำลังคนเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์และยานพาหนะให้พร้อมสำหรับการช่วยเหลือทั้งนี้ให้เร่งระบายน้ำหรือสูบน้ำออกจากพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เกษตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน 2. อพยพสัตว์ในพื้นที่ปลอดภัยหรือจัดที่เตรียมไว้แจกจ่ายเสบียงอาหารจัดชุดเฉพาะกิจสำหรับให้การดูแลรักษาสุขภาพสัตว์ให้เข้าถึงทุกพื้นที่ได้ทันที 3. สนับสนุนข้อมูลด้านการเกษตรและให้ข้อเสนอแนะแนวทางการป้องกันและแก้ไขรวมทั้งแนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัย 4. ประสานงานกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและเร่งสำรวจความเสียหายและจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 ค่ะ
สำหรับแนวทางที่2นะครับให้หน่วยงานระดับกรมดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นกรมชลประทานครับประเมินสถานการณ์และปรับแผนการบริหารจัดการน้ำการระบายน้ำทั้งในระยะสั้นระยะกลางเพื่อให้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับรวมทั้งเตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ครับเพื่อการสนับสนุนช่วยเหลือในพื้นที่ประสบอุทกภัยครับกรมที่2ครับกรมปศุสัตว์ครับจัดทำแผนการอพยพสัตว์ในพื้นที่เสี่ยงพร้อมจัดเตรียมบุคลากรเวชภัณฑ์เสบียงสัตว์ให้เพียงพอนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์กรมประมงครับตรวจสอบกำชับเจ้าหน้าที่ให้เฝ้าระวังฟาร์มเลี้ยงสัตว์ดุร้ายและสนับสนุนเรือตรวจการขนาดต่างๆและเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือในพื้นที่ประสบอุทกภัยครับ
4. กรมส่งเสริมการเกษตร กรมวิชาการเกษตร วิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงเพื่อเตรียมการป้องกันพื้นที่เกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีพืชผลที่มีมูลค่าและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ 5. กรมพัฒนาที่ดินเตรียมความพร้อมเพื่อสนับสนุนการบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขัง 6. กรมการข้าว กรมวิชาการเกษตร กรมหม่อนไหม เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์พืช ท่อนพันธุ์หม่อนและไข่ไหมเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย 7. กรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมการยางแห่งประเทศไทย ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หรือข้อมูลด้านหนี้สินของสมาชิกสถาบันเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
และในขณะเดียวกันนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินความเสียหายและจัดเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานานให้เร่งสำรวจความเสียหายด้านการเกษตรตามสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ภายใน 15 วันหลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับตลอดจนการเฝ้าระวังและประเมินระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่กำหนดตามประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินครับ
ทั้งนี้ที่ประชุมได้เน้นย้ำให้ศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องและประสานข้อมูลกับหน่วยงานในสังกัดเพื่อประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ความเสี่ยงและแจ้งเตือนไปยังเกษตรกรให้ทราบถึงการเตรียมความพร้อมรวมทั้งได้ติดตามประกาศเตือนภัยและข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอีกทั้งเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประเมินความเสียหายและความต้องการความช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ค่ะ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้หารือกับคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกครับซึ่งการหารือดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีการตรวจติดตามประเมินสมรรถนะงานสัตวแพทย์บริการของประเทศไทยเป็นไปด้วยความราบรื่นและสมบูรณ์และสะท้อนสมรรถนะจริงของกรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการดำเนินการงานสัตวแพทย์บริการของประเทศไทยพร้อมทั้งแสดงบทบาทความเป็นผู้นำแสดงความโปร่งใสของประเทศต่อการพัฒนาด้านปศุสัตว์ด้านการสินค้าปศุสัตว์ในระดับภูมิภาคและระดับโลกนะครับซึ่งนับว่าเป็นความท้าทายในการพัฒนาสมรรถนะเพิ่มเติมของหน่วยงานเพื่อให้สามารถปรับตัวต่อแนวโน้มด้านการปศุสัตว์โลกครับอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพของภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมการจัดการเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพความปลอดภัยทางด้านอาหารความมั่นคงทางอาหารการขจัดความยากจนความเท่าเทียมทางเพศและการส่งเสริมความยั่งยืนทางการปศุสัตว์ไทยครับ
กรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความมุ่งมั่นในการดำเนินการงานสัตวแพทย์บริการของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินงานเพื่อเพิ่มผลผลิตและยกระดับสินค้าปศุสัตว์การทำงานเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งสอดคล้องกับหลักการสุขภาพหนึ่งเดียวขณะเดียวกันคณะผู้เชี่ยวชาญได้มีข้อแนะนำให้พัฒนาระบบควบคุมและป้องกันโรคระบาดในสัตว์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะซึ่งจะช่วยยกระดับการค้าระหว่างประเทศและการจัดระดับความสำคัญของกิจกรรมสำหรับหน่วยงานในระดับพื้นที่ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ให้ความสำคัญในด้านสุขภาพสัตว์เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเพื่อควบคุมโรคระบาดในสัตว์นอกจากนี้ครับยังขอการสนับสนุนจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกครับโดยขอให้พิจารณาสนับสนุนระบบการรับรองการผลิตวัคซีนของไทยเพื่อใช้ในประเทศและส่งออกไปยังประเทศข้างเคียงครับให้สอดคล้องกับมาตรฐานองค์การสุขภาพสัตว์โลกปรับโครงสร้างของบุคลากรให้เหมาะสมกับปริมาณงานในปัจจุบันครับและการสนับสนุนแนวทางการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเช่นการให้ทุนการศึกษาต่อในต่างประเทศและการอบรมหลักสูตรระยะสั้นเป็นต้นครับ
กรมปศุสัตว์ได้ขับเคลื่อนภาคการเกษตร เศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยตามแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีการดำเนินการยึดตามหลักวิทยาศาสตร์ในฐานะนายสัตวแพทย์ผู้มีอำนาจควบคุมด้านการควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการควบคุมการดำเนินงานตามพรบ ต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรลุเป้าในการให้ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อให้ประชาชนของไทยมีความปลอดภัยจากการคุกคามด้านสุขภาพและสาธารณสุขต่างๆต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานการพัฒนาการเกษตรพะเยาโมเดลกวานพะเยาแหล่งชีวิตนะครับเพื่อส่งเสริมการยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรด้วยการปรับเปลี่ยนการเกษตรจากรูปแบบเดิมไปสู่การทำเกษตรมูลค่าสูงครับมุ่งเน้นการพัฒนาด้านการเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังพร้อมๆกันครับ
มาขับเคลื่อนนโยบายสำคัญนั่นคือนโยบายการพัฒนาพะเยาในต้นแบบที่เราเรียกว่าพะเยาโมเดลกวานพะเยาแหล่งชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นรูปธรรมสักทีสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญ ผมมักจะพูดเสมอว่าการพัฒนาอะไรก็สู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้านการส่งเสริมพี่น้องให้มีอาชีพที่มั่นคง พัฒนาคุณภาพชีวิตในเรื่องอาชีพของคนพะเยา ต้นแบบคือโมเดล หรือต้นแบบของพะเยาเราจะทำอะไรบ้างท่านอธิบดีกรมประมงได้ชี้แจงมาแล้วว่าสถานที่แห่งนี้นะครับในปีนี้จะเริ่มก่อสร้างที่เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือที่เราเรียกว่าอควาเรียมของคนทางภาคเหนือ ซึ่งดังนั้นหมายความว่าปี 2568 69 70 ปลายปีเราได้เห็นว่าเรามีอควาเรียมของคนพะเยานั่นคือสิ่งที่เราจะทำให้คนพะเยานอกจากนั้นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจผมเน้นเสมอว่าคนพะเยาส่วนใหญ่ก็เลี้ยงแต่ปลานิลปลานิลปลานิลถามว่าปลานิลเลี้ยงแล้วไปส่งที่ไหนกลายเป็นปลานิลคนพะเยาเลี้ยงแต่แบรนด์ปลาอำเภอพานไปส่งตลาดทั่วไปดังนั้นเราต้องการสร้างความเป็นอัตลักษณ์สินค้าแบรนด์เนมของคนพะเยาผมให้นโยบายนะครับไปยังท่านที่ปรึกษาหลายๆท่านตลอดจนถึงคณะผู้บริหารในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลายท่านว่าเราจะต้องช่วยกันพัฒนาเมืองพะเยาเพราะพะเยาเรามีแหล่งน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือก็ว่าได้ดังนั้นเราจะต้องมีการพัฒนานอกจากการรักษาน้ำไว้ใช้สำหรับบริโภคอุปโภคภาคการเกษตรแล้วจะต้องมีการส่งเสริมอาชีพที่ให้สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องคนพะเยาถึงได้มีการส่งเสริมการเลี้ยงปลายี่สกปลายี่สกเป็นปลาเศรษฐกิจทุกสัดส่วนในร่างกายของปลายี่สกขายได้หมดเป็นปลาที่ตลาดรองรับต้องการจำนวนมหาศาลนอกจากนั้นนะครับพวกเรา คงรู้จักไข่มุกเป็นอย่างดีไข่มุกมันเกิดกับหอยมันเกิดจากธรรมชาติท้ายสุดแล้วเราก็อนุมัติให้มีการส่งเสริมการเลี้ยงหอยมุกที่จังหวัดพะเยาซึ่งเป็นหอยน้ำจืดหอยกาบเป็นหอยขนาดใหญ่พี่น้องคิดดูครับมุกเม็ดเล็กๆถ้ามีคุณภาพดีราคามันหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้านคนพะเยาไม่ต้องไปเหนื่อยมากเลี้ยงขอให้มันได้เป็นมุกจริงๆท่านก็จะได้มีอาชีพที่มั่นคงนอกจากนั้นยังมีอาชีพอีกหลายๆกรมนะครับเรามีหน่วยงานทั้ง12หน่วยงานที่ขับเคลื่อนในการยกระดับนะครับคุณภาพสินค้าการเกษตรให้มีมูลค่าสูงซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญผมประกาศบนเวทีทุกเวทีเวลาผมเดินทางไปตรวจราชการว่าเราจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนฐานรากบ้านนี้เมืองนี้หรือบ้านไหนเมืองไหนหากคนฐานรากหรือประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะครับยังไม่เข้มแข็งอย่าหวังเลยว่านะครับประเทศนั้นจะมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งรัฐบาลจะต้องมีการนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนฐานรากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายรับต่อเดือนมีรายรับเฉลี่ยต่อหัวต่อปีต้องสูงขึ้นเกินระดับความยากจนนะครับ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนพะเยาโมเดลเพื่อยกระดับสินค้าภาคการเกษตรให้มีมาตรฐานและตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคครับเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านการตลาดให้สามารถสร้างรายได้ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความยั่งยืนครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้าสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะหน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ทุกฤดู มีคุณค่าทางอาหารสูง และเป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งกรมวิชาการเกษตรได้มีการปรับปรุงและพัฒนาหน่อไม้ฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีกว่าสายพันธุ์ทั่วไป วันนี้รายการของเราขอนำเสนอหน่อไม้ฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ปลูกอย่างใส่ใจกำไรงามมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ใช่ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหน่อไม้ฝรั่งกันก่อนนะครับหน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับลักษณะต้นคล้ายเฟิร์นเป็นพืชพื้นเมืองแถบยุโรปแอฟริกาครับลำต้นจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับคือลำต้นใต้ดินและลำต้นเหนือดินลำต้นใต้ดินจะมีลักษณะเป็นแท่งคล้ายดินสอครับงอกกระจายเป็นรัศมีโดยรอบส่วนลำต้นเหนือดินจะมีความสูงตั้งแต่90ไปจนถึง120เซนติเมตรนะครับต้นเพศผู้และเพศเมียแยกกันอยู่คนละต้นอย่างชัดเจนหน่อไม้ฝรั่งที่นิยมปลูกกันในประเทศไทยมี2ลักษณะครับคือหน่อเขียวและหน่อขาวนะครับสายพันธุ์ที่นิยมปลูกในประเทศไทยได้แก่พันธุ์แมรี่วอชิงตันพันธุ์แคลิฟอร์เนีย500ครับพันธุ์ UC 157และพันธุ์แอตลาสครับสำหรับดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับก็จะเป็นดินร่วนไปจนถึงดินเหนียวร่วนหน้าดินลึกและมีการระบายน้ำได้ดีนะครับหน่อไม้ฝรั่งจะชอบอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 27-30 องศาและมีแสงแดดที่จัดครับ
โดยหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์กวก.กาญจนบุรี 1 ที่กรมวิชาการเกษตรและได้พัฒนาพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งพันธุ์ดีให้ผลผลิตสูงและส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกทดแทนพันธุ์เดิมซึ่งต้องนำเข้าเมล็ดพันธุ์มาจากต่างประเทศที่สำคัญคุณภาพหน่อไม้ได้ตามมาตรฐานการส่งออกตรงกับความต้องการของตลาดมีลักษณะเด่นคือปลายยอดหน่อจะตูมแน่นเป็นรูปสามเหลี่ยมสามารถให้ผลผลิตรวมสูงถึง 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งให้ปริมาณสูงกว่าพันธุ์ทั่วไปอีกทั้งสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกนอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์กวก.กาญจนบุรี 1 ไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปได้โดยไม่กลายพันธุ์ซึ่งจะช่วยลดการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะครับจะมีลักษณะการปลูกเหมือนกับสายพันธุ์ทั่วไปโดยเริ่มจากการเตรียมแปลงปลูกครับโดยใช้ผาน3ไถดะลึกประมาณ 30-40 เซนติเมตรครับตากดินทิ้งไว้ประมาณ 15-30 วันเพื่อเป็นการกำจัดวัชพืชและโรคแมลงในดินครับใส่วัสดุต่างๆเพื่อปรับโครงสร้างดินครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกถั่วสังข้าวโพดแกลบในอัตราส่วนประมาณ 3-4 ตันต่อไร่นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับในอัตราส่วน 3 ตันต่อไร่ไถพรวนหว่านพืชตระกูลถั่วกรณีใช้แกลบดิบควรหมักดินไม่ต่ำกว่า 4 เดือนนะครับเพื่อให้ดินนั้นร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีแล้วจึงไถยกร่องแปลงปลูกขนาดกว้างประมาณ 2 เมตรตามแนวพื้นที่ของเกษตรกรได้ครับ
สำหรับขั้นตอนการเพาะกล้าเริ่มจากเตรียมวัสดุเพาะกล้าคือดินร่วน1ส่วนใบไม้ผุ1ส่วนขี้เถ้าแกลบ1ส่วนและปุ๋ยอินทรีย์1ส่วนนำมาผสมให้เข้ากันและกรอกใส่ถุงเพาะกล้าพลาสติกสีดำขนาด 4x6 นิ้วจากนั้นนำเมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งไปแช่น้ำอุ่นประมาณ 1-2 ชั่วโมงนำไปห่อในผ้าและรดน้ำให้ชุ่มทิ้งไว้ในที่ร่ม 1-2 วันให้เมล็ดงอกเล็กน้อยแล้วนำเมล็ดหยอดลงในถุงเพาะกล้าที่เตรียมไว้โดยหยอดประมาณ 1-2 เมล็ดต่อถุงรดน้ำทุกวันและใช้ปุ๋ยชีวภาพฉีดพ่นในอัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทุกๆ 7-10 วันและใส่ปุ๋ยหมักอัตรา 1-2 ช้อนโต๊ะต่อต้นทุกๆ 30 วันเพื่อเร่งการเจริญเติบโตและช่วยให้ต้นกล้ามีความแข็งแรงค่ะ
สำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับให้เริ่มจากนำกล้าที่มีอายุประมาณ 3-4 เดือนนะครับมาตัดยอดด้านบนของต้นให้เหลือสักประมาณ 15 เซนนะครับแช่ส่วนรากและโคนของหน่อไม้ฝรั่งในน้ำสะอาดผสมกับสารป้องกันเชื้อราในอัตราส่วน 1 ช้อนชาต่อน้ำ 20 ลิตรนานประมาณ 15 นาทีครับจากนั้นจึงย้ายลงแปลงปลูกที่เตรียมไว้ได้ครับโดยปลูกแบบแถวเดี่ยวนะครับใช้ระยะปลูกระหว่างต้นประมาณ 50 เซนติเมตรระยะห่างระหว่างแถวประมาณ 1-1.5 เมตรนะครับขุดหลุมลึกประมาณ 20 เซนตามด้วยปุ๋ยหมักรองก้นหลุมประมาณ 1-2 กำมือครับแล้วกลบดินรอบโคนต้นให้หนาประมาณ 3-4 เซนติเมตรโดยพูนดินรอบโคนต้นให้เหนือกว่าระดับพื้นแปลงเล็กน้อยครับตามด้วยกดดินรอบๆให้โคนกล้านั้นแน่นรดน้ำให้พอชื้นสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งควรปลูกในช่วงบ่ายหรือช่วงที่มีแดดอ่อนนะครับซึ่งหลังจากลงกล้าได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ควรทำราวเชือกเพื่อค้ำทรงต้นไม่ให้ล้มครับ โดยปักเสาบริเวณหัวท้ายแปลงแล้วใช้เชือกไนล่อนขนาดพอประมาณขึงตามความยาวของแปลงครับ
การดูแลหน่อไม้ฝรั่งในช่วงย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกควรให้น้ำในช่วงเช้าวันละ1ครั้งทุกวันหรือวันเว้นวันขึ้นอยู่กับความชื้นภายในดินสำหรับการให้ปุ๋ยในช่วงอายุ 1-4 เดือนสามารถให้ปุ๋ยหมักในอัตรา 500-700 กิโลกรัมต่อไร่ทุก 30 วันหลังจากปลูกได้ 2-3 เดือนสามารถใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพเพื่อเร่งการเจริญเติบโตฉีดพ่นทางใบในอัตรา 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทุกๆ 7-10 วันและช่วงเก็บเกี่ยวใช้ปุ๋ยหมักอัตรา 250-300 กิโลกรัมต่อไร่ทุกๆ 15 วันหลังเก็บเกี่ยวให้พูนดินกลบโคนต้นควบคู่กับการใส่ปุ๋ยในอัตรา 500-700 กิโลกรัมต่อไร่เพื่อให้หน่อที่เกิดใหม่มีความสมบูรณ์และมีคุณภาพที่ดีค่ะ
ครับหลังจากที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับให้เลือกเก็บเกี่ยวหน่อที่มีปลายหน่อแน่นและไม่บานนะครับขนาดยาวประมาณ 20-25 เซนโดยใช้วิธีการถอนซึ่งจับโคนหน่อที่ติดกับดินแล้วดึงขึ้นนะครับรวบรวมใส่ภาชนะผลิตที่สะอาดขนย้ายไปไว้ในที่ร่มหรือที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกทันทีครับจากนั้นทำความสะอาดโคนหน่ออย่างระมัดระวังไม่ให้โดนน้ำนำหน่อไม้ฝรั่งไปตัดแต่งโคนให้มีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรหรือจะตัดแต่งหน่อตามความต้องการของตลาดครับแล้วใช้กระดาษหุ้มมัดด้วยยางจากนั้นนำไปใส่ตะกร้าพลาสติกโดยตั้งยอดขึ้นแล้วใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ครับเมื่อเก็บหน่อไม้ฝรั่งได้2เดือนต้นหน่อไม้ฝรั่งจะเริ่มทรุดโทรมและให้ผลผลิตลดลงครับเกษตรกรควรทำการตัดแต่งต้นโดยการถอนต้นแยกที่แก่ใบร่วงเหลืองต้นแห้งเป็นโรคและให้เลือกคัดต้นที่แข็งแรงไว้ประมาณ 4-5 ต้นต่อกอนะครับเพื่อไว้เป็นต้นแม่ซึ่งระยะเวลาพักต้นแต่ละครั้งก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 20-30 วันอีกทั้งในช่วงพักต้นนะครับต้องงดการเก็บเกี่ยวหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับ
สำหรับโรคที่พบมากในหน่อไม้ฝรั่งก็คือโรคลำต้นไหม้ซึ่งเกิดจากเชื้อราที่มาพร้อมกับสภาพอากาศชื้นและสามารถเกิดขึ้นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตของหน่อไม้ฝรั่งอาการของโรคลำต้นไหม้จะพบลำต้นหน่อไม้ฝรั่งเป็นจุดฉ่ำน้ำเล็กๆหากอาการรุนแรงจะพบแผลกระจายทั่วลำต้นทำให้ลำต้นแห้งและต้นจะหักตรงรอยแผลสามารถพบอาการของโรคได้บนกิ่งก้านและใบของหน่อไม้ฝรั่งซึ่งวิธีการป้องกันโรคลำต้นไหม้ให้เกษตรกรหมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอหากพบต้นหน่อไม้ฝรั่งที่แสดงอาการของโรคลำต้นไหม้ให้นำไปทำลายนอกแปลงปลูกทันทีค่ะ
สำหรับลักษณะเด่นของหน่อไม้ฝรั่งนะครับโดยทั่วไปก็จะมีความกรุบกรอบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับสามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นต้มย่างผัดทอดนะครับเพื่อนำไปบริโภคในครัวเรือนอีกทั้งหน่อไม้ฝรั่งนะครับยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารโปรตีนแร่ธาตุต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสังกะสีทองแดงฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและมีกากใยที่สูงอุดมไปด้วยวิตามินที่หลากหลายครับมีสรรพคุณในการช่วยลดกรดในกระเพาะลำไส้ช่วยบำรุงกระเพาะปัสสาวะครับช่วยป้องกันมะเร็งได้เป็นอย่างดีและสำหรับราคาหน่อไม้ฝรั่งในตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 100 ถึง 150 ครับซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาครับ
หากเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านท่านค่ะ หรือถ้าสนใจติดต่อขอรับซื้อเมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งพันธุ์กวก.กาญจนบุรี1สามารถติดต่อขอรับซื้อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดครับต้องการแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านอีเมล moacpr@gmail.com นะครับและนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ